สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ รวมทั้งท่านสมาชิกใหม่นะที่เข้ามาชมคลิปของ MAYU เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ ตอนนี้เราจะมาทำนาย ความรักของคนทั้งเจ็ดวัน เราจะมาเจาะความรักอย่างเดียวนะคะ นะตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ ทั้งเจ็ดวันจะดูความรักอย่างเดียว ทุกสถานะนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วคนที่คบกันอยู่เป็นแฟนกันเนี่ย รวมทั้งคนที่เป็นโสดเนี่ย นะคนที่คุณคิดไว้นี่จะไปกันรอดไหมที่คุยคุยเนี่ย จะมีการพัฒนาไหม นะคะ คราวนี้เราจะมาดูชาววันพฤหัสนะ มาดูคนที่เกิดวันพฤหัสบดี นะการทำนายจะกินระยะเวลาในช่วงที่คุณเปิดนี่แหละคุณเปิดดูช่วงไหนคุณก็เช็คไปเลย จนถึงประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ เรามาดูซิว่าความรักของคนเป็นอย่างไรบ้างอย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ดูเป็นแนวตั้งรับกับมันบางทีเรื่องของอนาคตเราก็ไม่อาจจะคาดเดาได้ เพราะฉะนั้นการดูเนี่ยดวงชะตาเนี่ยนะ นะคะบางท่านอาจจะมีความรักดีอยู่แล้วเนี่ยแต่มาดูเฉยๆ นะ ก็อย่าเคร่งเครียดกับการทำนายนะคะมองผ่านเลยถ้าคิดว่าดูแล้วไม่สบายใจก็มองผ่าน นะชาวพฤหัสในช่วงนี้บอกเลยสถานการณ์ความรักรู้สึก เบื่อหน่ายกับคนรักมาก นะ เบื่อหน่ายมากและจิตใจของตัวเองก็เหมือนกับ ยังโลเลหลายๆเรื่องอยู่นะคะ ยังโลเลยังคิดมากหลายๆเรื่อง ชาวพฤหัสนี่จะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะบอกได้เลย นะคะ บวกบวกกับความอดทนด้วย บางทีการมีทิฐิหรือความมั่นใจของเราเนี่ย มันมากเกินไปเราก็ต้องยอมยอมลงบ้างยอมให้กับคนรัก เพราะดูดูสถานการณ์ความสัมพันธ์รู้สึกมันมันไม่โรแมนติกมันไม่ได้มีความรักเหมือนกับมันจืดชืดนะช่วงนี้ นะ ไอ้เดี๋ยวเราจะมาแยกนะเดี๋ยวจะแยกเป็นคนที่มีครอบครัวเป็นอย่างไรคนที่คบกันแล้วก็คนที่เป็นโสด กับปัญหาแบบเหมือนมือที่สามหรือปัญหาอีกคนคนหนึ่งเนี่ยจิตใจวอกแวกสองทางเนี่ย สถานการณ์ของคนรักจริงๆแล้วเหมือนแบบว่าเหมือนเขาไม่สนใจคุณแต่เขายังรักมากนะ อ่า เขายังรักมากแม้ว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะ มันมันไม่โรแมนติกนะเหมือนกับไม่สนใจกันเลยโดยเฉพาะชาวพฤหัสเนี่ย เบื่อมากเลย สนใจฉันนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้เอาอกเอาใจหน่อยก็ไม่ได้มันเป็นอย่างนั้น ทำให้มีความอดทนสูงกับคนรัก นะคะ แต่ว่าต่อไปนะในอนาคตข้างหน้าก็มีโอกาสที่จะ ดีขึ้นเพราะว่าเขายังรัก เขามีความรักให้กับ ชาวพฤหัสอยู่ นะคะแม้จะไม่โรแมนติกแม้จะแบบเหมือนกับไม่สนใจเลยเหมือนไม่ได้รักกันอย่างเงี้ย นะนี่มาดูสถานการณ์ของคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เอ่อบางทีมีเรื่องปกปิดปิดบังซ่อนเร้นคนรัก บางท่านอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเพศที่สามนะความรักที่อยู่ด้วยกันเนี่ย เอาแต่ใจตัวเอง นะเบื่อหน่ายคนรักมากทำให้จิตใจหวั่นไหวจะเอายังไง นะความไม่สนใจ นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกับไม่ไม่ที่มาแต่งงานมีครอบครัวกันเนี่ย ต่อไปก็จะรักกันอยู่มันขาดน้ำตาลนะมันไม่มีความหวานชื่นมันไม่มีการเอาอกเอาใจกันแล้วก็การเอาแต่ใจตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง นะก็ต้องดูว่าต้องลดลงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวคนรักก็ตาม ใบบางท่านยังมีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่เพราะนั้นถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะไม่โรแมนติกเหมือนกับ ความรักมันขาดหายไปเนี่ยนะแต่อนาคตก็มีโอกาสดีอยู่นะคะ นะ เพราะนั้นพยายามเข้าเข้าใจกันนะ บางทีเรื่องราวปกปิดกันก็คุยกันให้เข้าใจกัน อย่าให้เข้าไปคิด เเดาเอาในความรู้สึก นะ นะคะไม่โรแมนติกบอกได้เลยคนรักไม่ค่อยโรแมนติกแต่ก็ยังรักอยู่นะ มันทำให้จิตใจหวั่นไหวจิตใจโลเลเลยแล้วก็คนที่คบกันก็เหมือนกัน นะคะ สถานการณ์ของคนที่คบกันอดทนสูงมากนะกับคนรักยิ่งชาวพฤหัสเนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนสูงนะเรื่องความรักด้วยส่วนหนึ่ง นะคะแล้วก็มักจะมีปัญหาเรื่องความรักบ่อยๆนี่แหละ ปัญหาความรักบ่อยมากนะชาวพฤหัสเนี่ย มีความรักเข้ามาก็ อะไรไม่ได้ดั่งใจเพราะความที่ตัวเองหนึ่งอาจจะเป็นคนที่มีเพื่อนหรืออัธยาศัยหรือรู้จักคนไปหมดนะทำให้คนรักบางที อาจจะไม่แบบคือไม่ค่อยใส่ใจเราเนี่ย นะ การเขาเรียกว่าไงการให้เวลาซึ่งกันและกันเนี่ย จริงๆแล้วก็ระมัดระวังตัวเองมากนะไม่ว่าจะเป็นชาวพฤหัสเองหรือคนรัก นะ แล้วกับการที่แบบ เอ่อ เหมือนกับว่าคาดคั้นบางทีบางเรื่องบางอย่างนะหรือเข้มงวดหรือเอาอะไรเอาอารมณ์ตัดสินนะ นะคะตัดสินฉุบฉับ เนี่ยเป็นคนอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ต้อง หรือจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะเพราะว่า สถานการณ์ของเจ้าชะตาเองหรือแม้กระทั่งคนรักก็ตาม นะอย่างคนรักนี้ก็ดูเหมือนห่างเหินเหมือนไม่สนใจกัน อย่างชาวพฤหัสเองก็เบื่อมากกับการที่ คนรักไม่ใส่ใจไม่โรแมนติกแล้วก็ เหมือนกับใจยังโลเลจะเอายังไงบางทีอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นช่วงนี้ไปถึงมิถุนายน นะคะ นะมีโอกาสดีขึ้นนะมีโอกาส ผ่านอุปสรรค ค่อยเป็นค่อยไป นะมีโอกาสที่จะรักกันมากอยู่นะคะมีโอกาสดีอยู่ในอนาคตถึงแม้สถานการณ์ช่วงนี้มันอาจจะตึงๆกันหน่อยสำหรับคนที่คบกัน นะคะส่วนคนที่มีครอบครัวนี่อาจจะเป็นแนวสั่งเอาแต่ใจตัวเอง เนี่ยบางท่านอาจจะมีผลประโยชน์ร่วมกันก็เลยยังอยู่ด้วยกันอยู่ถึงแม้จะไม่ได้รักกันแต่ใช้คำว่าไม่รักคนที่มีครอบครัวมันไม่ใส่ใจกันเท่าไหร่ นะคะแต่อนาคตมีโอกาสดีอยู่นะคะ มีโอกาสรักกันมากขึ้นมีโอกาสเข้าอกเข้าใจกันอยู่ นะคะ อ่า อ่า ทีนี้มาดูคนที่เป็นโสดบ้างชาวพฤหัส เป็นโสดชาวพฤหัสจริงๆแล้ว ความรักนี่มันตายไปแล้วสำหรับความรู้สึกของเขาอ่ะ เขาเบื่อกับความรักมาก นะคะเบื่อมากใครเข้ามาคุยทีไรก็เหมือนกับ เออ เอาให้มันชัดเจนกว่านี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้ นะรู้สึกเชื่องช้า จะรักก็ไม่รักจะตอบก็ไม่ตอบจะพูดก็ไม่พูดจะคบกันก็ไม่พูด จะเอายังไง ตัวชาวพฤหัสเองยิ่งเบื่ออยู่กับสถานการณ์ความรักเหมือนกับ มันจะจุดไฟติดหรือเปล่าในความรู้สึกความรักที่จะเกิดขึ้นกับคนโสดเนี่ยแต่คนที่เข้ามาเนี่ยนะที่คุยกันเนี่ยอาจจะไม่เป็นดั่งใจของคุณ นะทำให้คุณหวั่นไหวว่าเอาไงจะคุยต่อหรือจะพอแค่นี้ อ่า อ่า มันเป็นความรักที่ไม่ได้ดั่งใจอ่ะอืม อืมแต่อยากครอบครองเขานะอนาคตมีโอกาสที่จะคบกันแล้วก็พัฒนานะคะ เพราะว่ารู้สึกเขาเขารักมากนะรู้สึกเขาพอใจในชาวพฤหัสอยู่เพียงแต่การแสดงออกมันมันไม่ไม่เด่นชัดมันเลยทำให้ชาวพฤหัสเองเบื่อเบื่อ มันไม่ มันชอบกันหรือเปล่ามันรักกันไหมมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยยังไม่ไม่เท่าไหร่ นะแต่อนาคตมีโอกาสที่จะพัฒนาความรักคบกันเป็นแฟนกันได้อยู่นะคะ ต้องแบบจะใจร้อนกับเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่ใจเย็น นะแล้วค่อนข้างจะเป็นคนที่มีฐานะด้วยนะ นะคะ อ่า คนที่คนที่เป็นโสดนะ อืมรู้สึกเขาจะชอบอยู่ชอบชาวพฤหัสอยู่แต่เพียงแต่ไม่แสดงออกอะไรมากมาย ตัวชาวพฤหัสที่เป็นโสดเองก็ไม่ได้คุยคนเดียวหรอก นะ ไอคนที่ชอบมันกลับเหมือนไม่สนใจอ่ะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ยังไม่ไปถึงไหน ยิ่งใจตัวเองยิ่งเบื่อกับความรักบางท่านก็จบ ควันยัง ริบหรี่ริบหรี่อยู่เพิ่งจะจบกับความรักมาเพิ่งจะเลิกลาว่างั้นเถอะ ยัง ยังไม่สนิทด้วยซ้ำไปยังมอดไม่สนิทเพราะนั้นก็เลยต้อง คุยกันไปแบบ ไม่ได้ดั่งใจฉันก็ไม่อยากจะคุยอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับความรักของชาวพฤหัสในช่วงนี้ไป จนถึงมิถุนายนนะคะอย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะอย่าเคร่งเครียดนะคะ อืม นะ ดูดูแล้วสถานการณ์ความรักของชาวพฤหัสมันมันเหมือนกับว่ามัน มันไม่โรแมนติกกับกันเลยช่วงนี้มันไม่สนใจกันเท่าที่ควรคนรักอาจจะเฉยๆแต่จริงๆเขาก็รักนะ อืม ในสถานการณ์ของคนที่มีครอบครัวเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวปกปิดซ่อนเร้นนะมีความลับต่อกันแล้วก็การเอาแต่ใจตัวเองส่วนหนึ่งต้องลดลงดีที่มันมีผลประโยชน์ยังมีอะไรร่วมกันอยู่ นะก็แต่ก็มีโอกาสปรับความเข้าใจกันอยู่ บางทีอาจจะเป็นคนที่อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวโดยเฉพาะคนเป็นเพศที่สามก็ได้หรือไม่ นะคะ ที่มาแต่งงานใหม่เนี่ยนะ แล้วก็ ส่วนคนที่คบกันก็ถือว่ามีความอดทนสูงระมัดระวังตัวเองมากเพราะว่ายังแคร์อยู่ ถึงแม้ว่าช่วงนี้ไม่โรแมนติกก็ตามแต่อนาคตมีโอกาสดี คนโสดก็เหมือนกัน นะ เบื่อหน่ายกับความรักไม่อยากมีใครอีกแล้วผิดหวังมากๆอ่ะ แต่คนที่เข้ามาคุยเขาชอบมากนะ แล้วค่อนข้างมีฐานะแล้วมีโอกาสพัฒนานะคะเพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนใจเย็นๆนะกับคนคนนี้ <laughs> เพราะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยจะ คือไปเรื่อยๆอ่ะเออแต่ ในความในความรักก็มีให้อยู่ชอบอยู่ว่างั้นเถอะแต่ชาวพฤหัสเองเนี่ยเหมือนกับ มีคนเข้ามาคุยหลายคนแต่ว่ายังไม่มีใจจะชอบหรอก นะ แต่คนคนนี้นะที่คุณคิดว่า ไม่ค่อยโรแมนติกไม่ค่อยสนใจคุณเนี่ยนะมีโอกาสพัฒนานะสำหรับคนโสดแล้วคนที่มีฐานะด้วยนะคะ โอเคนะคะก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะ ในช่วงนี้ไปจนถึงมิถุนายนนะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ